ช่วงฮาSHOWROOM ตอนตลกมาซื้อรถจ้า
เฮ้ย เป็นไงบ้างวันนี้
งานเรียบร้อยดีค่ะ
งานเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
มียอดจองเท่าไหร่ช่วงนี้
วันนี้นะคะมีลูกค้าสั่งจองรถนะคะ ยอด 20 คันเลยค่ะผู้จัดการ
ฮะยอดจองรถ20 คัน
ใช่ค่ะ
โอ้ยเก่งมาก แม่ยอดยาหยี
คุณตาเป็นลิเกเก่าหรือเปล่าคะ
เป็นลิเกอะไรแล้วแม่ยอดดวงตาดวงใจของพี่เก่งมากเลยจ้า
ชัวร์ลิเกเก่าชัวร์
แม่ขวัญปะทู ดูแลที่นี่ให้ดีๆนะเพราะว่าโชว์รูมอีซูซุของเราเนี่ยรับบริการลูกค้าทุกระดับเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะคุณตา
เก่งมากตั้งใจทำงานนะจะได้อยู่กับตานานๆอ่ะมีลูกค้ามาแล้ว
แถบนี้ได้หมดเลย
ครับได้
วางเวิงอะไรได้หมดเลย
โอ้เพิ่งมา
นี่วิ่งตลกด้วยวิ่งตลกด้วย
ครับผมมาแล้วครับ
ใครเป็นผู้จัดการที่นี่ครับ
บอกเข้าไปดิใครเป็นผู้จัดการ
คุณตาหนูเนี่ยค่ะ
คุณฮะ อ๋อเป็นคุณตา
เป็นคุณตาหนูค่ะ
คุณเป็นผู้จัดการที่นี่
ใช่
อ่ะผู้จัดการอ่ะสวัสดีครับ
ทำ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 
คือว่าผมนี่นะฮะ
ทำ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 
เพื่อจะติดต่อ
ทำ
มันยาวไปขอสั้นๆครับสวัสดีครับ สั้นไปคือพวกผมเนี่ยกำลังจะมาซื้อรถครับผม
น้องเป็นตลกเหรอตลกมีทั้งตลกชายแล้วก็ตลกหญิงเลยเหรอ
ไม่ฮะมีแค่1 2 3 4ฮะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่
น้องผู้หญิงคนนั้นเป็นใครล่ะจ๊ะ
หนูไม่ได้เป็นตลกค่ะหนูเป็นเมียตลก ตอนแรกก็อยากจะเป็นตลกอะค่ะแต่โดนตลกเล่นซะก่อน
เฮ้ยน้องคณะอะไรวะ
มะกอก3ตะกร้าครับ พอดีมันเพิ่มมาอีกตะกร้าหนึ่งอันนี้แถมตะกร้านี้แถม
อ๋อ ก็สงสัยว่าไอ้ตัวใส่สูทเดินนำพวกมึงมาก่อนเพื่อนแหละมันคือใคร
แนะนำเลยครับ
สวัสดีครับผมคือทนายแจ็คเป็นน้องชายทนายเจมส์
น้องชายทนายเจมส์ที่ ทนายให้ลุงพลน่ะเหรอ
ไม่ใช่ คุณเนี่ยพูดจาอะไรเนี่ยระวังโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับมาตรา7
71
7
72
14
73
21
78
28
อ๋อเป็นตลก
ไม่ใช่ตลก
ไม่ใช่ตลกนะทำไม
เขาเป็นตลกของทนายครับคือต้องบอกพี่ก่อนว่าคือพวกผมไปเล่น
ตลกของทนายทนายของตลก
เป็นอะไรครับเป็น
กูกำลังจะงงอยู่
เขาเป็นอะไรครับเป็นทนายของตลก
หัวหน้าครับค่อยๆพูดฮะ
เขาเป็นอะไรครับอ๋อใส่แมสใส่แมสกันเลย
นึกว่าคนดูฟังไม่ทัน
ทันแต่ขี้เกียจค้านกำลังเรียบเรียงคำพูดอยู่
เขาเป็นทนายของตลกผม
ตลกต้องมีทนายไอ้น้อง
สมัยนี้ต้องมีครับพอผมไปเล่นที่ไหนเจอแขกเมาแซวมุกบ้างอะไรบ้างเงี้ยผมก็ให้ทนายฟ้องเลยเหมือนกับคนที่มาคอมเมนต์เห็นไหม
ได้ครับ
พูดนู่นพูดนี่เขาจะคอปไปเลยแล้วก็นำไปฟ้อง
ไม่ต้องห่วงฮะ
อะไรครับอะไร
สวัสดีครับคุณกันเชียง
กันชัย
กันชัยอีกคนนึงนะนี่กันเชียง
อันนี้กันโอเค
คดีอะไรฮะโอเคครับแต่ตอนนี้ดูคดีเกี่ยวกับตลกอยู่เดี๋ยวผมโทรกลับครับ
แต่ชอบกันเชียงนะลาออกจากไทยมาอยู่นี่มา
เล่นอะไรก็ได้ครับเพราะว่าคุณเอาผมมาดูแลแล้วผมจะดูแลคุณเองถ้าคุณดูเขาแล้วไม่ขำผมสามารถฟ้องคุณได้นอนคุกสักปีไหม
ไม่เอาครับผม แต่ผมอยากจะดูพวกคุณเล่นตลกเล่นอะไรกันนะฮะ
ที่มาวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นตลกให้ดูก่อนแล้วจะได้ส่วนลดหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่รถที่มาดูวันนี้คืออีซูซุครับ
ไอ้ส่วนรถ
ท่านทนายครับช่วยแนะนำ
รถอีซูซุเนี่ยพี่เจี๊ยบเดี๋ยวพูด cue card เลยแล้วเดี๋ยวเข้าค่อยมาต่อไอ้นี่ออกไปเดี๋ยว insert ยาวอ่ะ
เดี๋ยว นี่มึงกำกับเองเลยเหรอ
ผมเป็นทนายครับ
แนะนำได้
ผมสั่งอะไรได้หมด
ใช่ครับคุณทนายครับสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือ Isuzu X Series รุ่น Highlander ยนตกรรมดีไซน์เท่เหนือชั้นจัดเต็มด้วยชุดแต่ง X Stylish Package ใหม่หมดทั้งภายนอกและภายในโดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงเท่สปอร์ตเต็มอารมณ์เลยครับต้องคันนี้เลยครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวถ้าคุณเล่นดีสนุกสนานจะซื้อรถผมจ่ายเงินดาวเดินอะไรเรียบร้อยปั๊บโอเคขับออกไปได้เลยแต่ผมขอดูมุกคุณสักนิดหนึ่ง
เอาแบบเรียกน้ำย่อยไปก่อนแล้วกันเอามุกเรียกน้ำย่อยไปก่อนแล้วกันเป็นมุกภาคหนังเป็นมุกภาคหนังคุณเจี๊ยบเดี๋ยวคุณเล่นเป็นพระเอก
ได้
แต่ต้องเดินเทสหาความพร้อมพร้อมพร้อม
เดี๋ยวมุกนี้พระเอกกับนางเอกจะอยู่คู่กันเหรอ
ไม่มีนางเอกฮะ
ไม่มีนางเอกแล้วลูกเกาะแขนอยู่เนี่ย
อ้าวก็เข้ามากับตลกไง สถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าอีก20 ปีต่อมาเปลี่ยนเป็นเท็กซัสบุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเป็นใครเขามายืนณที่แห่งนี้ดูลักษณะการแต่งตัวและท่าทางของเขาถ้าเป็นไก่ก็เปรียบเก่งในทางเชิงชนถ้าเป็นคนก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เด็ดขาดคือเสียงกำปั้นเสียงปืนคือเสียงสวรรค์
ไม่ไหวแล้วมันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่ข้างหูครับ
เอาก็คุณพาเขามาเองคุณก็ต้องรับผิดชอบเขาที่
อย่าเพิ่งเล่นกับพี่อย่างนี้สิพี่ก็เคิมสิ
มาเขาเหลียวไปทางซ้าย หันมาทางขวา อีหนูมายืนนี่ก่อนลูกมันเล่นไม่ได้
จ้องตายอย่างนี้เลยอ่ะ
ไปยิงนั้นหัวหน้าเอาไม่อยู่หรอก หัวหน้าเล่นเลย
ได้เลย พวกมึงนี่นะไม่รู้
ผมจะสอนเขาว่าอย่าทำอย่างนี้อีก
ไม่ต้องไป เอาไปเลย
งั้นเดี๋ยวไปนั่งนู่นก็ได้
มุกหรือว่าส่วนตัวนะเขาบ่นอย่างก็เรื่องจริง
อ่ะตามสบาย
เขาเหลียวไปทางซ้าย หันไปทางขวาเขามองข้างหน้า แล้วค่อยๆแหงนขึ้นไปมองบนคฤหาสน์หลังใหญ่ราคา40 กว่าล้าน เขาเห็นแล้วมีคนอยู่ในคฤหาสน์นี่เขาจึงตัดสินใจตะโกนก้องร้องออกไปว่าพี่ครับ
สูบซ่วมไหมครับ
ทำไมไม่ขำอ่ะเฮ้ย
ไปดูเป็ดปี้กันดีกว่า
เดี๋ยว
เฮ้ยก็ดูถูก
ของนะเว้ยต้องขำในจังหวะว่ามีคนดูดซ่วมไหมเนี่ย
ตบมุกแล้ว
ไปอย่างนี้ไม่โดนแล้ว
อย่างนี้ได้คิกคักคิกคักแค่นั้นพอ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
คุณต้องจัดการให้เขาด่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาคุณจ้างผมมาแค่อะไรไม่ให้ขำไง
เอ้าเดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นครับ
โอ้ยตลกเหี้ย
อ้าวเฮ้ยคุณโอ้โหเพราะมึงอีก ต้องฟ้องแล้วกูฟ้อง มึงต้องจัดการกูฟ้อง
คุณก็ต้องโอนมาก่อน
ด่าโอนอยู่แล้วโอนให้อยู่แล้ว
อ่ะถ้าโอนปุ๊บคุณด่าไอ้เหี้ยไม่ได้
ไม่ได้
ตลกที่ดีมาก
อ่ะอย่างนี้ดีโอเคครับ
ผิดหูปั๊บฟ้องเลยดิ
โอเค
เผลอก็จะหลับอีกสัตว์
งานเยอะงานเยอะ
เข้าแถวเลยครับต้องว่าแถวต้องยืนเรียงแถวนี่อันนี้เป็นไม้พิเศษนะฮะ
อ่ะยังไงยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮิ
จริงหรือเปล่า
ดูนี่ดูนี่
ดู
โลกจะกลมหรือแบนยากแค้นหรือทุกข์ลำเค็ญเกิดมาทุกคนยิ้มเป็นหัวเราะทะเลนให้มันเต็มอิ่ม คนยิ้มแล้วแก่ยากอยากแก่ก็อย่ายิ้มลืมความทุกข์สุขให้เต็มอิ่มอดหรืออิ่มก็หัวเราะชอบใจเอ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ฮิฮิฮิ
เอ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ฮิฮิฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮิ
เฮ้ยเฮ้ยทีละคนทีละคน
น่ารักมากเลยค่ะที่รัก
อยากได้ไอ้ตัวนี้
เชิญผมเชื่อเลยนะฮะตอนนี้ทุกคนลุ้นไปกับพวกเราด้วย พร้อมนะอดหรืออิ่มก็หัวเราะชอบใจ ยัง ยังอยู่ยิ้มสุดเอาใหม่ขออีกที
ขออีกที
อดหรืออิ่มก็หัวเราะชอบใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทีนี้พร้อมกันมาสามคน อดหรืออิ่มก็หัวเราะชอบใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่าฮิ
อะไรอ่ะ อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แห่แห่
มีแห่ด้วย
แห่แห่เข้าใจไหมฮะ
อ๋อโอเค
ทีละคนทีละคนอดหรืออิ่มก็หัวเราะชอบใจ แห่ด้วยแห่แห่แห่ หมาหมา
อ๋อหมาหมา
ไปบอกเขาทำไม
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียเฮียได้ก็ได้
ได้เลยอดหรืออิ่มก็หัวเราะชอบใจ ฉีก ฉีก ฟังฟังฉีกมุก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยอุ้ยชอบ ชอบไม่ชอบรับไม่ได้
ยัง
ใจเย็นสิต่อไปเอ่ยชื่อดาราเกาหลีมาหนึ่งคนใครก็ได้
อีแทวอน
แจยุงคุณ
ดาจามน
ใครครับ มันเป็นใคร
ชื่อนักการเมืองในประเทศไทยดังๆเอาดังๆเลยนะรู้จักเลยนะครับ
ธนาธร
ประวิตร
บาเวยบาเวยบาเวย ปลาวุ้ย
เอาเป็นว่าปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.